ณ สหกรณ์การเกษตรอำเภอเวียงแก่นหมู่ที่ 3 ตำบลหลายงาว นายอุดมจันตวงศ์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย นายวุฒิพงษ์คำลือ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย อำเภอเวียงแก่น และหัวหน้าสำนักงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย เข้าร่วมกิจกรรม Kick off เปิดตลาดส้มโอเวียงแก่นผ่านระบบ online ปล่อยขบวนผลผลิตกระจายส้มโอ สู่ผู้บริโภคทั่วประเทศ โดยมีนายสุพจน์ลังกาวีระนันท์นายอำเภอเวียงแก่นเป็นประธานในพิธี ซึ่งมีสำนักงานที่เกี่ยวข้องและเกษตรกรเข้าร่วมกิจกรรม การกิจกรรมครั้งนี้เพื่อส่งมอบกล่องไปรษณีย์ช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนส้มโออำเภอเวียงแก่น ซึ่งในปัจจุบันสถานการณ์ในการกระจายผลผลิตส้มโอภายในประเทศอยู่ที่25%ส่งออกนอกประเทศ75%แต่ตลาดรับซื้อในพื้นที่รวมไปถึงราคาส้มโอมีแนวโน้มลดลง จนส่งผลกระทบต่อเกษตรกรชาวสวนส้มโอในอำเภอ จนส่งผลกระทบต่อเกษตรกรชาวสวนส้มโอในอำเภอเวียงแก่น เนื่องจากส้มโอมีจำนวนผลผลิตมากกว่าความต้องการของตลาด เป็นการสนับสนุนและช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนส้มโอในอำเภอเวียงแก่น และแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลผลิตการเกษตร ระดับอำเภอในการกระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคให้มากที่สุด โดยนายอุดมจันตวงศ์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย กล่าวว่าได้ประสานสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงราย ขอรับการสนับสนุนกล่องบรรจุผลผลิตส้มโอ ให้กับกลุ่มเครือข่ายองค์กรเกษตรกร ที่ปลูกส้มโออำเภอเวียงแก่น โดยได้รับการสนับสนุนจำนวน 1,500 กล่อง เพื่อเป็นการช่วยเหลือลดต้นทุนให้กับเกษตรกร ในการกระจายผลผลิตส่งให้กับผู้บริโภคโดยไม่มีค่าจัดส่ง หลังจากนั้นได้ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมชมสวน และให้กำลังใจกับเกษตรกรปลูกส้มโอ รวมถึงจัดเก็บข้อมูล เพื่อนำไปประกอบการประสานกับหน่วยงาน หาแนวทางช่วยเหลือกระจายผลผลิตให้กับเกษตรกรต่อไป
ร่วมกิจกรรมของอำเภอเวียงแก่นนะคะในการ kick off นะคะการเปิดการตลาด online นะคะโดยทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ยก็มีในเรื่องของกล่องบรรจุภัณฑ์ผลไม้นะคะมาให้กับทางกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอของอำเภอเวียงแก่นนะคะ เราได้รับมานะคะแล้วก็จากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะที่จัดสรรกล่องมาให้กับจังหวัดเชียงรายเนี่ย ทั้งหมดจำนวนหลายหมื่นกล่องเนาะแล้วก็เราก็มอบให้กับ เกษตรกรผู้ปลูกส้มโอของอำเภอเวียงแก่นเนี่ยรู้สึกจะประมาณ 10,700 กล่องนะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็กระจายไปตามทั้ง2ตำบลนะคะ ทั้งตำบลม่วงยายแล้วก็ตำบลหลายงาวนะคะ ก็วันนี้ก็ทาง สหกรณ์จังหวัดนะคะ ร่วมกับทางสภาเกษตรกร ก็จัดพิธีเปิด Kick off นะคะ ในการเปิดตลาดออนไลน์ส้มโอนะคะ แล้วก็มอบกล่องให้กับเกษตรกรมารับกล่องในวันนี้นะคะ รู้สึกว่าเบื้องต้นเนี่ยจะแจกไปคนละ20 กล่องก่อนนะคะ วันนี้ก็มีเกษตรกรมารับล้นหลามมากมายค่ะ ก็คาดว่ากล่องนี้จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ ได้นำไปใช้ในการทำการตลาดออนไลน์ในช่วงที่ปีนี้เนี่ยส้มโอเนี่ยติดผลเยอะจริงๆค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยเกษตรกรบรรเทาความเดือดร้อนให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในโอกาสที่มาร่วม โครงการ Kick Off เนาะก็ต้องขอขอบคุณทางพาณิชย์ สภาเกษตร ที่ช่วยนะครับที่ช่วยเกี่ยวกับกล่อง ที่ชาวสวนจะได้ส่งออกครับ
นี้ได้มาร่วมชมสวน ของสมาชิกสภาเกษตรกร อำเภอเวียงแก่นนะครับ ซึ่ง เราได้มาร่วมกับพาณิชย์ ไปรษณีย์ ในการที่มาประสาน เชื่อมโยง ประสานงานบูรณาการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำโดยเฉพาะปีนี้ส้มโอนะครับส้มโอเวียงแก่นของเราเนี่ยรู้สึกว่าจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดมากเกินควรนะครับ ซึ่งจะมีปัญหาในเรื่องของราคา ที่จะ ออกสู่ตลาดเนี่ยมีปัญหาราคาตกต่ำนะครับก็เป็นประเด็นที่ว่า สภาเกษตรกรจังหวัดเชียงรายนั้น ซึ่งเป็นภาระหน้าที่ที่จะต้องเชื่อมประสานนะครับในการแก้ไขปัญหาของภาคเกษตรกรรมของเรา โดยเฉพาะผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเราต้องมาเชื่อมโยงกับภาคีเครือข่ายของกระทรวงพาณิชย์ของไปรษณีย์ทั้ง ท่านนายอำเภอหรือเกษตรกรเองเนี่ยวันนี้เรามา kick off ในเรื่องของทำการตลาดออนไลน์ของส้มโอเวียงแก่นในวันนี้ครับซึ่งส่วนของสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงรายเองเรานั้นเราได้ประสานกับสภาเกษตรกรระดับอำเภอ เชื่อมประสานในการที่จะนำกล่องนะครับพัสดุของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยให้กับกลุ่มเกษตรกรอำเภอเวียงแก่นจำนวน 1,500 ใบนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือในการที่จะบรรเทาในเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรของจังหวัดเชียงรายครับขอบคุณครับ